ครับ ตอนนี้นะครับเออกำลังอยู่ อารันนะครับตอนนี้ป้า ญาติพ่อแม่พี่น้องนะครับมาเที่ยวครับ ตอนนี้เจ้าเจ้ารถครับรถตอนนี้เจ้ามาครับ กี่ชั่วโมงเลย
สามชั่วโมงสามชั่วโมง
สามชั่วโมงนะครับอ่าตอนนี้อยู่ตามคนนะครับคนละชั่วโมงกันนะครับตอนนี้มีพี่โตนะครับพี่โต นู่นน่ะโตนะครับเดี๋ยวเจ๊กของนี่เดี๋ยวเจ๊กของนี่ อย่าอยู่อยู่โตครับ
ชัดเจนครับ
นะครับนี่พี่โตครับหลังจากลำโนล่านะครับเลยขึ้นนะครับตอนนี้ก็ออกมาเที่ยวนะครับ ตอนนี้อยู่อารันนะครับอ่า อีกอย่างนึงคือมามาเที่ยวครับแต่ว่าอีกอย่างนึงก็คือที่ว่าจุดประสงค์หลักที่จะมาคือพาไปชิมรถประติดนะครับ ตอนนี้ก็เป็นช่วงที่ว่ากำลังห้าน้องๆนะครับ น้องๆศูนย์นะครับตอนนี้
เนี่ยที่โอเอนี่แบบ
อ่านี่ครับที่โอเอครับผมเลยครับผมก็บอกว่ามาผมที่โอเอนะครับ
ครับตรงนั้นนะครับ
ครับเพื่อนๆครับใครที่ว่าสนใจนะครับมาอันนั้นนะครับสามารถมาได้นะครับป้ารถมาเองนะครับอ่า
มีครบทุกอย่างครับ
มีมีครบทุกอย่างครับมีครบทุกอย่างกะลีเอ้ยมีครบทุกอย่างครับเหลือแต่กับคุณเหนียวได้ครับปืนป้าหน้าไม้ เออทุกอย่างครับยังทุกอย่างถ้าพี่น้องจะมานะครับหมายน้ำก็ยังนะครับ
มานะจ๊ะ
ยังทุกอย่างเลยแต่คุณต้องการ มีถึงความตายนะครับพี่น้องได้ยงนะครับเดินในรถจนนะครับ
อ่าเจาะเจาะเจาะตรงนี้ก่อนครับเจาะก่อนนี้ก่อนครับ
มีทุกอย่างครับ ครับครับ นะครับนี่นะครับสำหรับกล้องอะไรนะครับที่เรากำลังมานะครับอ่า นะครับ
ยาหน่อไม้อยู่ตรงไหนลูก
นี่นะครับพีบีครับ
เนี่ยนี่ไปอยู่ที่ทีโอเอแล้วนี้
ครับ
เนี่ยป้า
ครับตอนนี้นะครับเรานั่งใน
ไม่นั้นร้านลังล็อบมาเร็วลังล็อบมา
รถกอล์ฟนะครับ อ่าผมนองกันเลยครับผมนองกันเลยนะครับเดี๋ยวใครที่ว่าสนใจจะมานะครับก็สามารถหรือไม่ติดต่อเราก็ได้แต่เราบอกทางง่ายนะครับพี่น้องครับ เราสามารถบอกทางง่ายนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวมีอะไรแปลกๆนะครับเดี๋ยวผมจะอัพคลิปมาเลยไหมเนี่ยครับสวัสดีครับ อ่า